นูออกซี่ ผลิตภัณฑ์เสริมออกซิเจน สุดยอดสารอาหารจากธรรมชาติ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0870449955
อุปถัมภ์โดยไฟโตวีดีท็อกจากธรรมชาติ อุปถัมภ์โดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลิมอร์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงของรายการปัญญาศรัทธาธรรม ผู้ดำเนินรายการพิณชการทองพัว พร้อมด้วยคุณนภัสวรรณมุ่งดี เกสในวันนี้คุณนภัสวรรณถือว่าเป็นอาชีพที่คนรักก็มีคนเกลียดก็มีอย่างที่บอกในช่วงที่เกริ่นไปแล้วในช่วงแรก อาชีพตำรวจนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่เขาบอกว่าท่านได้ใช้หลักของพระพุทธศาสนานี่แหละในเรื่องของการนำสมาธิมาใช้ในหน้าที่การงานทำให้ประสบความสำเร็จได้
ค่ะ
นะก็ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญดิฉันก่อนนะคะพลตำรวจตรีดร.กิจพินิจอุสาโหนะคะตำแหน่งผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันสุขภาพนะคะขออภัยนะคะและประกันคุณภาพกองบัญชาการการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติประธานนักศึกษาครูสมาธิรุ่นที่34ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะอดีตท่านเคยได้รับรางวัลเสาเสมาธรรมจักรจากกระทรวงศึกษาธิการพุทธศักราช 2542 สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ขออนุญาตเรียกพี่นิดนะคะ
ได้ครับได้ครับ
ให้การสัมภาษณ์เป็นแบบพี่แบบน้อง
กันเนี่ย ได้ครับ
ทำให้คุณผู้ชมไม่กลัวในสิ่งที่พิธีกรพูด
ครับครับเชิญครับ
จะ อยากให้พี่นิดนะคะเล่าความเป็นมาประวัติว่าเป็นที่มาที่ไปอย่างไรเอ่ยเป็นคนที่ไหนอะค่ะ
ครับ ครับก็ ผมก็เป็นคนกรุงเทพมหานครครับ
ค่ะ
สำหรับสำเร็จการศึกษานะครับที่คณะครุศาสตร์จุฬานะฮะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทั้งปริญญาตรีและปริญญาโทนะครับ
ค่ะ
แล้วก็นิติศาสตร์มสธ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชแล้วก็รัฐประศาสนศาสตร์จากสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์แล้วก็ปริญญาเอกก็คือ
อ่าค่ะ
พัฒนาศึกษานะครับสาขารัฐศาสตร์การศึกษานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับครับ
แล้วพูดถึงถามท่านนิดนึงว่าตำรวจกับด็อกเตอร์นี่ทำงานเกี่ยวกับควบคู่กันหรือเปล่าหรือว่าใช้เวลาว่างในการไปที่ศึกษาในที่สูงต่อไปคะ
อ๋อตอนนั้นเติมไปเรื่อยคือหมายว่าทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเพื่อเติมความรู้แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยแล้วก็เอามาใช้ในการปฏิบัติงานด้วยครับ
อ๋อก็มีส่วนเกี่ยวข้องกันแล้วก็
ครับ เกี่ยวข้องกัน
ใช้เวลาว่างให้มีประโยชน์ด้วยนะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็เอามาใช้ในหน้าที่การงาน
ถูกต้องครับ
อาย้อนกลับไปนิดหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ทำอาชีพตำรวจอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
กี่ปีมาแล้วคะ
ทั้งหมด37 ปีแล้วครับ37 ปีครับ
37 ปีขอโทษนะคะยังหน้าตาหนุ่มๆอยู่เลยตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ ครับ ตอนนี้60อีก2 เดือนเกษียณแล้วครับอีก2 เดือน
อีก 2 เดือนเกษียณแต่คุณผู้ชมอย่าเพิ่งลุกไปไหนคุณนภัสวรรณ เขาหน้าตาหนุ่มขนาดนี้อย่างที่บอกว่าเกส เกริ่นไปแล้วนะว่าทำไมเขาถึงหน้าตาดีแล้วก็หน้าที่การงานนะประสบความสำเร็จ สมาธิเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าต้องรอติดตามอย่าเพิ่งลุกไปไหนอ่ะแล้วทำมาทั้งหมด30 กว่าปี
ครับ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สำนักการศึกษาและประกันคุณภาพ
อืม ค่ะ
กองบัญชาการศึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
อ๋อค่ะ
อยู่แถวถนนวิภาวดีรังสิตครับ
อยู่ที่ถนนวิภาวดี
ครับวิภาวดีรังสิตครับ
ถามท่านนิดนึงเอาตรงๆนะคะ
ครับ
ห้ามโกรธเพื่อคุณผู้ชมมีแฟนคลับโทรมาถามเต็มที่เลย
ครับ
คิดยังไงถึงได้มาเป็นตำรวจ
อ๋อเดิมทีเนี่ยก็ทำงาน สอบเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยสอบได้แล้วแล้วก็พอดีได้ของตำรวจด้วยก็เลย
ค่ะ อืม
เห็นเพื่อนฝูงก็เป็นครูบาอาจารย์กันเยอะก็เลยสละสิทธิ์ของอาจารย์มหาวิทยาลัย ก็เลยมา
อ๋อค่ะ
ทำหน้าที่ลองดู
หมายถึงไป
ลองดูลองสู้ดู
ท่านไปสอบใช่ไหมคะไปสอบลองดูตอนนั้นเป็นอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยด้วย
ไปสอบ ฮะ ฮะ ไปมหาวิทยาลัยได้แล้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
ที่ อ๋อตรง อโศกนี่เอง
อโศกครับ
โอ้โหถือว่า
ครับ ครับ
นะลองดูว่าเป็นอาชีพตำรวจแต่ตอนนั้น
ครับ
ท่านมีความคิดยังไงคะ ไม่ได้มีความคิดว่าอคติกับตำรวจหรือเปล่าหรือว่าไปสอบลองดูเฉย
อ๋อตอนนั้นเผอิญ เคยได้รับตำแหน่งเป็นนักฟุตบอลตัวแทนประเทศไทยชนะเลิศฟุตบอลนักเรียนไทย15-18
ๆค่ะ
ปี
อืม
ได้แชมป์และชนะเลิศแห่งเอเชียแล้วก็มีเหมือนติดธงชาติเป็นตัวแทนประเทศไทยเพราะฉะนั้นนี่ก็ได้รับเหมือนเป็นความสามารถทางด้านกีฬานี้เข้ามาทางด้านนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ แสดงว่าท่านก็มีความสามารถเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะให้พิธีกรสอบถามเหมือนกันเห็นมีคำถามมาเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับตำรวจเพราะว่าเป็นอาชีพที่
ครับ ครับ
ท่านขออนุญาตนะคะเพราะว่าคนเกลียดก็มีนะ
ครับ ครับ
คนรักก็มี
ครับ
เดี๋ยวรอว่าเราจะส่งคำถามไปอย่างไรแล้วช่วงที่ระหว่างเข้ามา ปฏิบัติหน้าที่ในเรื่องของเป็นตำรวจนี่ค่ะ
ครับ
ได้เจอปัญหาอุปสรรคมากมายไหมในการปฏิบัติงานเจอประชาชนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับก็ตอนที่อยู่ที่โรงพักนี่ก็ดูแล้วจริงแล้วตำรวจเนี่ยน่าเห็นเรียกว่าเป็นผู้ตำแหน่ง เป็นผู้มีเกียรตินะฮะแล้วก็จริงๆแล้วตำรวจมีอาชีพเนี่ย
ค่ะ
บังคับใช้กฎหมายนะครับแล้วก็พยายามรักษากฎหมายนะครับอีกข้างหนึ่งก็คือรักษาความยุติธรรมด้วยไอ้ตรงนี้เป็นส่วนที่ของตำรวจที่จะต้องเป็นภารกิจหน้าที่ของตำรวจนะครับอันนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ถือว่าต้องทำอันนี้นะฮะเป็นต้องปฏิบัตินะฮะหน้าที่นี้ทีนี้ตำรวจเนี่ยพอเรามีอำนาจเนี่ยเราใช้ อำนาจตามกฎหมายเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าเกิดใช้โดยไม่ชอบด้วยกฎหมายนี้ก็จะเป็นปัญหานะส่วนใหญ่แล้วตำรวจเนี่ยก็จะประพฤติดีประพฤติชอบโดยหลักใหญ่ๆเลยนะฮะมีอาจจะมีบางส่วนบ้างที่เป็นข่าวมาแต่ถ้าส่วนที่ดีๆนี่ไม่ค่อยหยิบยกมา
อืม อ่า
มันจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะ
ไม่เป็นไร
ครับ
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ต่อไปอ่ะคุณนภัสวรรณอยากถามอะไรคะเห็นเตรียมคำตอบมาเยอะแยะในเรื่องของใบขับขี่ด้วยอะไรเอ่ย
ค่ะอยากทราบเกี่ยวกับประชาชนนะคะ
ครับ
ที่เขาคิดกันในแง่ลบนะคะเกี่ยวกับทางตำรวจอะนะคะ
ครับ
อ่ะ
ว่า ทำไมทางตำรวจถึงแบบได้เอารัดเอาเปรียบกับประชาชน มากถึงขนาดนั้นนะคะ
ครับ
ที่เราได้ยินกันอยู่
อ่ะอ่ะ
ในเบื้องต้นเนี่ยคือตำรวจเนี่ยได้เรียนแล้วว่าภารกิจหน้าที่เนี่ยคือหนึ่งรักษากฎหมาย
อืม
หรือบังคับใช้กฎหมายนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็คือให้ความยุติธรรม กับประชาชนเพื่ออะไรฮะเพื่อความสงบเรียบร้อยของสังคมอันนี้คือเราต้องปฏิบัติอย่างนั้นอันนี้ถ้ามีผู้กระทำผิดหรือใครกระทำผิดขึ้นมาเนี่ยมีการกล่าวหาขึ้นมาเนี่ยตำรวจก็รับแจ้งความแล้วก็ดำเนินไปตามขั้นตอนตามกระบวนการให้เป็นไปตามกฎหมาย
อืม อืม อืม
นะฮะแต่นี้ถ้าได้ฟังได้ยินมาเนี่ยถ้าอาจจะ มีบางส่วนนะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยตำรวจ
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปฏิบัติภารกิจตามหน้าที่
ที่
ทำได้ดีนะฮะได้ดีมีประสิทธิภาพนะแต่มีบางส่วนอาจจะที่ไปเจอเนี่ยอาจจะมีส่วนน้อยนะครับเป็นส่วนน้อยนะครับก็อาจจะเจอการใช้อำนาจโดยไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ยนะแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยตำรวจจะปฏิบัติตามหน้าที่คือปฏิบัติโดย
ได้ดีเลย อืม อ๋อ
เรียกว่าเป็นไปตามกฎหมายลักษณะอย่างนั้นครับ
อ๋อความหมายก็คือว่าโอเคล่ะในตำแหน่งที่เป็นตำรวจเนี่ยคนดีก็มี คนที่ปฏิบัติในทางที่ไม่ดีไม่ชอบก็อาจจะเป็นบางส่วนที่ในส่วนที่ถูกต้องไม่สามารถที่จะ
มีมากเลยมาก
control ได้ในตรงจุดนั้นแต่ไม่อยากให้ประชาชนนะคะว่าเหมือนแบบ
ส่วนน้อย
อ่ะมองในด้านที่ไม่ดีบ้างในด้านที่แบบเลวร้ายบ้างกับตำรวจแต่ว่าอย่างที่ท่านได้บอกว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคือครบองค์ประกอบเลยทำหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง ก็ขอเป็นสื่อกลางนะว่าการที่เราเป็นประชาชนนี่แหละอยากให้มองในข้อดีดีกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วก็มีหลักปฏิญาณตนใช่ไหมคะท่านอยากให้บอกนิดนึงค่ะว่าหลักปฏิญาณตนของตำรวจเนี่ยต้องยึดหลักอะไรบ้างคะ
ครับ มี คือของตำรวจเราเนี่ยคือเขามีอุดมคติของตำรวจอยู่แล้ว
อืม
นะฮะ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่เนี่ยนะกรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจ ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล
อืม
มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อปวงชน ดำรงตนในยุติธรรมกระทำการด้วยการปัญญาและรักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิตอันนี้ก็เป็นอุดมคติของสมเด็จพระสังฆราชสมัย
อืม ค่ะ อ่า
วัดมงกุฎกษัตริยารามนะฮะครับอันนี้ก็ใช้อยู่กันอยู่ครับครับ
ค่ะ อืม
ครับ
จริงๆแล้วก็อยากเป็นกำลังใจนะ เพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
คืออย่างเรานะท่านขับรถอยู่อย่างแพมมี่เองขับรถอยู่บางทีเจอแต่คือเราไม่ได้ทำผิดอะไรบางคนก็กลัวนะเพราะว่าอะไร
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
คือเขาทำผิดกฎหมายหรือเปล่าอาจจะไม่มีใบขับขี่นะอาจจะหมดอายุนะและเสร็จปุ๊บพอตำรวจจับไปก็บอกว่าตำรวจรีดค่าเขียนใบสั่ง1,000
อืม
2,000 3,000ก็ว่ากันแต่ความเป็นจริงแล้วประชาชนส่วนมากไม่ค่อยจะยอมรับ
อืมอืม อื
สำหรับการทำผิด
ม อืมอืม
อันนี้ท่านถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ตามพรบจราจรทางบกเนี่ยพศ2522เนี่ยแล้วก็ที่ปรับปรุงแก้ไขเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ตำรวจก็ต้องทำตามหน้าที่ตรงนั้นนะฮะถ้าตรงไหน
อืม
เรียกว่าผู้ขับขี่นะครับทำผิดพลาดนะฮะผิดกฎหมายอะไรเงี้ย
ค่ะ
อาจจะต้อง เรียกแล้ว อาจจะต้องคุยกันนิดนึงว่าขอดู
อ่า ใบขับขี่
ใบขับขี่หน่อยมีไหมหรือทำถูกต้องตามกฎหมายไหมอะไรเงี้ยอะไร
อ่า เสียภาษีไหมรถหมดแล้วทำไมไม่ไปเสียภาษีต่อล่ะคะคุณ
ก็ ค่อยๆดูค่อยๆดูก็ค่อยๆทำนะฮะอันนี้การใช้อย่างสุภาพอันนี้ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็เน้นย้ำและกำชับอยู่แล้วเพราะว่าให้ปฏิบัติตามหน้าที่โดยใช้
อ่า ค่ะ กำชับ ค่ะ
กิริยาวาจาสุภาพอะไรลักษณะนี้ครับโดยจิตบริการด้วยตรงนี้ครับลักษณะนั้น
อ่า ค่ะ จริงๆแล้วก็ขอเป็นกำลังใจเนาะเพราะว่าเจอเหมือนกันนะคะคุณนภัสวรรณแต่ดิฉันไม่เคยกลัวทุกอย่างใบขับขี่ดิฉันก็พร้อมทุกอย่างก็จ่ายทุกอย่างก็คือโอเคยิ้มให้บางทีก็เอาน้ำให้นะ
ครับ ครับ ครับ
ก็เป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายอ่ะย้อนกลับมาที่เกริ่นไปบอกว่าสมาธิ อยากถามท่านนิดนึงว่าจุดเปลี่ยนอะไรคะถึงได้มาเรียนครูสมาธิ
ครับจุดเปลี่ยนที่เรียนครูสมาธิเนี่ย คือขณะที่ขับรถเนี่ยวันวันหนึ่งอาจจะขับประมาณ3ชั่วโมงที่ในกรุงเทพมหานครเนี่ยไปทำงานในลักษณะนี้
อืม อ่าค่ะ
พอขับปั๊บเนี่ยเราจะเปิดคลื่นวิทยุประมาณ 89.25 ซึ่งเป็นวัดสังฆทาน
ค่ะ อ่า
มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยพระมหาสังเกตเนี่ย
ค่ะ
ท่านอยู่วัดแถวห้วยขวางเนี่ยท่านก็พูดถึงบรรยายธรรมะ
อืม ค่ะ
ในงานสวดพระอภิธรรมหลวงพ่อสนองกตปุญโญ
ค่ะที่วัดสังฆทานค่ะ
นะ อาสังฆทานก็ฟังขับรถฟังท่านก็บอกว่าเอ๊ะถึงตอนมีอยู่ตอนมึงว่าผู้รู้ คือใครใครคือผู้รู้และอ้างอิงถึงหลวงพ่อวิริยังศิรินทโร
อ่า อ๋อ
ตรงนี้เป็นประเด็นว่าตรงนี้แหละคำถามนี้แหละเป็นคำถามที่ดีมากน่าสนใจมากเลยติดตามดูปรากฏว่าไปเช็คไปเช็คมา
อ่า
น้องสาวกับหลานสาวไปเรียนครูสมาธิรุ่น33ที่วัดธรรมมงคล
อ่า
ก็เลยได้คุยกัน
ค่ะ
จึงได้ไปสมัครวัดธรรมมงคลแต่ไปสมัครถึง3ครั้งถึงได้สมัครครั้งที่3ถึงได้สมัครครั้งที่1ไปยังฟาวยังไม่มียังสมัครไม่ได้
แล้วแสดงว่าบุญของท่านยังไม่เปิด
ฮะ ยังไม่เปิดฮะต้องครั้งที่3ได้ครั้งที่3ได้สมัครครับ
ครั้งที่สามได้
ครั้งที่3ได้
ขอบอกนิดนึงคุณผู้ชมเป็นรุ่นเดียวกันเป็นรุ่นเดียวกันคือรุ่น34
ครับ 34 ครับ
และก็เป็นประธานของ
ครับ
ดิฉันด้วยนะคะคุณนภัสวรรณ
ฮะ
ถือว่าสุดยอดมากๆอะแล้วพอสมัคร3ครั้งแล้วท่านได้เรียนแล้วเรียนแล้วเป็นยังไงบ้างคะอยากให้เล่านิดนึง
ครับ เรียนทั้งหมดเนี่ย 6 เดือนก็หมายความว่าก็เรียนมีหนังสือ3เล่มนะฮะเล่มที่1เนี่ยครูสมาธิเล่มที่1เล่มที่2เล่มที่3เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นหลักสูตรที่หลวงพ่อเนี่ยพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโรเนี่ยท่านได้เขียนด้วยท่านของท่านเองเลยด้วยมือท่านเองเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นหลักสูตรที่ชัดเจนแล้วก็มีหลักฐานเป็นสามารถที่ปฏิบัติ
อืม
เดินตาม หนังสือตามตำรานี่ได้อย่างชัดเจนเลยครับเนี่ยยินดีนะ
ค่ะ นี่คือรูปภาพที่ท่านได้เป็นประธานรุ่น
ครับ
34 ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ครับ
แล้วก็มี เพื่อนๆที่เป็นกัลยาณมิตรที่มีตำแหน่งแตกต่างกันไปที่ร่วมถ่ายรูปด้วยที่วัดธรรมมงคล
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับนะฮะครับ
เขาบอกว่าหลวงพ่อวิริยังเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาในการเขียน หลักสูตรนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้เรามาเรียนแค่6เดือนเนี่ย ทั้งหมดนี่ประมาณกี่ปีพอจะทราบไหมคะ
โอ้โหท่านเขียนมานี่ คิดว่าประมาณที่ว่าจะเป็น20 30ถึง50ปีนะเนี่ยผมว่านะ
ที่
ที่ได้ทราบมานะฮะเนี่ย
ได้ทราบมาแล้วก็แค่ให้เรามาเรียนแค่6 เดือนเองนะคะท่าน
ที่ทราบมาเนี่ย แค่6 เดือนเนี่ย อันเนี้ย
ถือว่านะ จริงๆแล้วท่านถึงได้หน้าตาหนุ่มขนาดนี้คุณนภัสวรรณ
ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันหรือเปล่าคะท่าน ทำให้เรารู้สึกสดชื่นสดใสนะไม่ดูไม่เหมือนอายุจะประมาณอาราวที่ได้บอกไปแล้ว
เกี่ยวเนื่องกันมากเลยคือที่ไปเรียนที่วัดธรรมมงคลเนี่ยปรากฏว่าเรียน6เดือนเนี่ยขณะที่ไปเรียนเนี่ยจะมีเรียนทั้งทฤษฎีเนี่ยทั้ง 3เล่มเล่ม1เล่ม2เล่ม3เนี่ยครูสมาธิเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็ให้เดินจงกรม
ค่ะ อ่า ค่ะ
30 นาทีแล้วก็นั่งสมาธิอีก30 นาที
ค่ะ
จะมีกล่าวคำอธิษฐานกล่าวคำแผ่เมตตา
อืม
ตรงนี้พอตรงนี้ทำไปเนี่ยจิต บริกรรมพุทโธบริกรรมอะไรก็ได้
อ่า
หรือพุทโธก็ได้ บริกรรมไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า พอนั่งไปเนี่ย จะมีความสุขสบาย สุขสบายตรงนี้แหละครับคือ ได้สมาธิ
อ่า
นะเกิดปิตินะเกิดปิตินะอาจจะเป็นตัวเบา
ค่ะ
นะฮะหัวเบาสยองก้าวอะไรอย่างนี้นะฮะ
อ่า
ตรงนี้ท่านบอกให้เรารักษาไว้เราต้องพยายามทำตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายไอ้ตรงนี้ทำให้เราผ่องใสหน้าตาเป็นสุขสุขสบาย
ค่ะ ค่ะ
เป็นสุขนะไม่มีทุกข์เลยฮะเนี่ย
ตั้งแต่
นะ
รู้จักท่านมานี่แบบเห็นที่ไหนนี่ไม่เหมือนท่านตำแหน่งใหญ่โตมโหฬารนะแต่ท่านไม่เคยหยิ่งเลยนะแล้วก็ใจดีมากๆเจอที่ไหนนะคือน่ารักมากๆเป็นคนที่แบบโอเคทำงานเครียดอยู่แล้วใช่ไหมคะท่าน
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าท่านก็สามารถนำสมาธิเนี่ยไปใช้ในที่ทำงานด้วยอันนี้ก็มีผลเหมือนเช่นกันใช่ไหมคะ
ครับ
ได้นำไปใช้บ้างไหมคะ
นำไปใช้ที่ทำงานก็คือหลังจากที่เรียนไปแล้วเนี่ย ก็นำไป เอาไปสอนเอาเปิดเทปของหลวงพ่อตอนช่วงเที่ยงครึ่งวันพุ
ค่ะ ค่ะ
ธทุกสัปดาห์ก็ให้ข้าราชการตำรวจของสังกัดที่ทำงานเนี่ย
ค่ะ
ให้มาฟังเทปของหลวงพ่อแล้วมีโอกาสก็ไปช่วยไปสรุปไปบรีฟให้ท่านฟังแล้วก็ลองเดินจงกรมดูนั่งสมาธิดูให้รู้เขาเป็นยังไงบ้างนะฮะอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่า ค่ะ อ่า
ทุกวันพุธถ้ามีโอกาสเที่ยงครึ่งเนี่ยจะให้ทำให้ปฏิบัติค่อยๆไปถ่ายทอดค่อยๆไปถ่ายทอด
ค่ะ ค่ะ ก็ขออนุโมทนาสาธุนะคะ
ค่อยเป็นค่อยไป สาธุครับครับครับ
อ่ะท่านไม่ได้เรียนครูสมาธิอย่างเดียวท่านผู้นี้ไม่ใช่ผู้ธรรมดาเห็นบอกว่าจะได้เป็นครูสมาธิแล้วหมายถึงว่าเป็นไปเรียนอาจาริยศาสตร์หมายถึงอะไรคะท่าน
อาจารย์วิทยาศาสตร์นี่ก็หมายถึงว่าเป็นหลักสูตรที่จะเป็นอาจารย์สอนครูสมาธิอีกทีหนึ่ง
อืม อ่าค่ะ
นะฮะ ตอนนี้จะต้องผ่านการจบหลักสูตรครูสมาธิก่อน
ค่ะ
นะเรียน6 เดือนปั๊บแล้วก็ไปปฏิบัติที่ดอยอินทนนท์อาจจะเป็น4
อ่า
วัน 3 คืนอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
ปฏิบัติเสร็จปั๊บสอบทฤษฎีเสร็จปั๊บอันนี้จบปั๊บก็มีคุณสมบัติแล้วที่จะเข้าเรียนอาจาริยศาสตร์สมาธิเนี่ยนะฮะนี้อาจาริยศาสตร์สมาธิเนี่ยจะต้องผ่านหลักสูตรครูสมาธิก่อน
อ่า อืม
นะแล้วก็เราก็สามารถสมัครใจนะที่วัดธรรมมงคลหรือที่ไอทาวเวอร์ก็ได้หรือที่ไบเทคก็ได้
ค่ะ ที่ได้ร่วม
ร่วมเป็นแบบ
อาจารยศาสตร์ที่จะเรียนค่ะ
สามารถเรียนได้
ค่ะ
เนี่ย 3-4 แห่งได้หลายแห่งได้หลายแห่ง
อ๋อค่ะ
ครับ
คือคุณสมบัติอย่างที่ท่านได้บอกว่าต้องจบครูสมาธินะ
ถูกต้อง
แล้วตอนที่ช่วงที่ เรียนทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินี่ต้องผ่านด้วยใช่ไหมคะ
ต้องผ่านด้วยต้องผ่านด้วย
อ๋อแล้วก็มีคณะกรรมการตัดสินเราด้วยไหมว่า
มีคณะกรรมการ
เหมาะสมหรือเปล่าแล้วก็การเรียนเป็นอย่างไรบ้างได้ช่วยเหลือในเรื่องของการช่วยงานทางวัดไหมเป็นบุคคลที่น่าเป็นแบบอย่างไหมอันนี้ก็มีส่วนด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้อง อันนี้มีส่วน คือเกี่ยวกับช่วยงานทางวัดด้วยนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติครบด้วย
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะได้มีโอกาสได้เรียนก่อนนะฮะได้เรียนก่อนได้เรียนก่อน
นะ อย่างอย่างแพมมี่สามารถ
ได้
เรียนได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับอย่างเงี้ยช่วยเหลือพระพุทธศาสนานี่ต้องได้ฮะ <laughs> ต้องได้ครับผมครับ
ต้องได้เลย ก็จริงๆแล้วก็อนุโมทนาหลายๆบุญนะที่ท่านได้ พูดมาหลายๆอย่างท่านเป็นแบบอย่างที่ดีมากๆเลยเป็นประธานหลายๆอย่างแล้วก็เป็นผู้นำกลุ่มในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนานี่แหละเสริมงะสืบสารงานต่อของหลวงพ่อวิริยังนะแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะทุกวันพุธเปิด
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ถือว่าน้อยคนมากนะคะที่เป็นตำรวจแล้วมาแบบเข้าสมาธิอย่างเงี้ยค่ะใช่
ในเรื่อง อ่า ใช่ แล้วก็อ่ะย้อนกลับมานิดนึง แล้วหลักการครองตนของท่านนะคะ ตัวเนี้ยท่านคิดว่าใช้หลักอะไรถึงได้ประสบความสำเร็จคะ
ครับอันนี้ชัดเจนเลยคือหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยนะเรานำมาประยุกต์ใช้เนี่ยหลักที่หนึ่งก็คือนะสัพพปาปัสสะอาการนังเนี่ยคือการไม่ทำชั่วทั้งปวงเนี่ยนะครับอันนี้เป็นหลักพุทธศาสนานะครับ
อ๋อค่ะ
คือหลักโอวาทปาติโมกข์ข้อที่สองคือกุศลสูปสัมปทาคือการถึงพร้อมซึ่งความดีหรือทำความดีนั่นเองนะฮะประการที่สามคือสจิตตปริโยทปนังเนี่ยการทำจิตใจให้ผ่องใสอันนี้สุดยอดเลยสามประการนี้แหละครับของหลักพระพุทธศาสนาเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน มาปฏิบัติงานตรงนี้ครับ เรียกว่าเพียงพอเลยครับครับ
โอ้คุณแค่3ข้อเองนะ
ครับ 3ข้อ
ค่ะ
แค่ 3ข้อเองจริงๆแล้วคนไทยเรามีแค่การรักษาศีลห้าเองนะคะท่านก็เป็นพื้นฐานนะ
พอครับ ศีลห้า ดีครับ
พื้นฐานที่ standard เลยของศาสนาพุทธเราเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ เหมือนพระ227ข้อนะคะคุณธรรมัสวรรณแล้วแบบว่าแค่นี้แหละเป็นพื้นฐานที่ดีอย่างศาสนาฮินดูนี่ก็10ข้อนะคะท่าน
ใช่ค่ะ ห้าข้อเอง
ครับ
อย่างเนคขมมะที่เป็นบวชศีลจารินีก็8 ข้อนะแล้วก็5ข้อก็ถือว่าเยอะ
ค่ะ
ไม่มาก
ง่ายค่ะง่าย
ง่ายแล้วก็ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
แล้วพูดถึงนะคะเทคนิคที่ทำให้ ท่านเนี่ย สามารถแก้ไขในเรื่องของการทำงานไหมหรือว่าทำให้มันผ่านมาได้ขนาดนี้มีเทคนิคอะไรไหมมีวิธีการพูดกับ การบริหารงานที่สถานีตำรวจเนี่ยค่ะมีเทคนิคไหมคะ
ครับ ก็คือใช้หลักของพระพุทธศาสนานะครับหลักคุณธรรม
อ่า
หลักคุณธรรมของพระพุทธศาสนายกตัวอย่างเช่นอิทธิบาทสี่เนี่ยตัวนี้ใช้นำมาใช้
อืม
เป็นธรรมะที่ทำให้ประสบความสำเร็จนะครับประการที่หนึ่งคือเรามีฉันทะ
ค่ะ อืม
พอใจในงานของเรานะประการที่สองคือมีวิริยะมีความเพียร
อืม
จิตตะเอาใจจดจ่อวิมังสาใช้เหตุใช้ผลในการปฏิบัติงาน
อ่า
อันนี้จะเป็นธรรมะที่ทำให้ประสบความสำเร็จ อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองคือคุณธรรมข้อที่สองคือคุณธรรมพรหมวิหารสี่
ค่ะ อืม
ธรรมะของนักปกครอง
ค่ะ
ธรรมะของผู้บังคับบัญชาธรรมะของบิดามารดา อันนี้สำคัญมากมีเมตตาตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
เมตตาปรารถนาผู้อื่นมีความสุข นะฮะกรุณาช่วยเหลือให้ผู้อื่นพ้นทุกข์
อืม
มุทิตาพอยินดีกับเขาอย่าไปอิจฉาริษยาเขาเขาได้ดีมาก็พอยินดีกับเขา
ค่ะ
<laughs> แล้วก็อุเบกขาก็คือการความเป็นกลาง
อืม ค่ะ
คือมีความวางเฉยอันนี้คือเป็นกลาง
อ่า อ่า
อันนี้ลักษณะนี้จะเป็นอย่างนี้
โอ้โห
อีกประเด็นนึงก็คือเรื่องของ นำหลักของหลวงพ่อวิริยังมาอีกก็คือท่านให้มีอยู่3ข้อคือมีเมตตา มีสามัคคีให้อภัยไอ้ตรงเนี้ยไปใช้ในการบริหารงานอย่างดียิ่งเลยผมมาใช้อยู่
ค่ะ อ่า
อืม
เมตตาลูกน้อง
ค่ะ
เมตตาหมดเลย สามัคคีการทำงานสามัคคีพอสามัคคีครับเกิดจะมีการทำงานกระทบกระทั่งกันบ้างต้องให้อภัยกันแล้วเรามาเริ่ม
ค่ะ
อืม
ต้นใหม่เมตตาสามัคคีให้อภัยท่องไว้เมตตาสามัคคีให้อภัยเมตตาสามัคคีให้อภัยงานสำเร็จทุกอย่างหมด
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ให้อภัยอโหสิกรรมกันอภัยทาน
ค่ะ
เป็นธรรมทานที่สุดยอดเลย
อืม
ครับ
อืม
ก็เกี่ยวเนื่องกันนะในเรื่องของหลักธรรมหลักจริยธรรม
ค่ะ
ครับ
เทคนิคกับหลักการครองตนท่านใช้ควบคู่กันไปเลย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะเมตตาอะไรนะคะ
สามัคคี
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 ให้อภัย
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 ต้องให้อภัยมันถึงจะเริ่มต้นงานกันใหม่
สามข้อตื่นมา
ค่ะใช่
กันได้
เมตตาสามัคคีให้อภัยเออมันช่วยลดจริงๆนะคะ
ค่ะ
ช่วยลดนะช่วย
ท่าน
ช่วย
ลดนะช่วยลด
ช่วยลดนะ
จริงๆค่ะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่หน้าที่การงานนะ
ครับ
ทุกคนบนโลกใบนี้นะ
ทุกอย่าง
ใช่ค่ะ
ครับ
ดิฉันเชื่อเลยว่าทุกคนบนโลกใบนี้ ถ้าเกิดว่ามีตรงจุดนี้
ครับ
มีความสันติสุขแน่นอนอย่างที่หลวงพ่อวิริยังท่านบอก
แน่นอน
ค่ะ
หรือว่าศาสนาพุทธเรานี่แหละ เมตตาสามัคคีให้อภัย ดิฉันท่องไว้
ครับ
ค่ะ
อะเวลามีน้อยนิดมากๆเลย แล้วพูดถึง ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านนะคะท่านอยากจะเรียนครูสมาธินะ
ครับ
สามารถไปเรียนได้ที่ไหนคะ
ครับตอนนี้ก็มีที่วัดธรรมมงคลเป็นสำนักที่เป็นสำนักเรียนเป็นเรียกว่า
center ใหญ่
Headquarter Center ใหญ่เลยนะฮะแล้วก็มีอีกสาขาต่างๆอีก138แห่ง
ค่ะ อ่า
ทั่วประเทศเลยมีหมดนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่สะดวกถ้าสู่วัดธรรมก็เชิญวัดธรรม
อ่า
02นะ332 4145
ค่ะ
02 332 4145 วัดธรรมมงคลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือจะเปิดเว็บนะฮะ www.samadhi.com นะฮะได้เรียนเชิญเลยครับ
อ่า กระชับนะ
เรียนเชิญครับ
กระชับมากๆเลยเพราะว่าอะไร จริงๆแล้วเราไม่เห็นคนที่เป็นตำรวจนะเอาตรงๆไม่ได้มีแบบลึกซึ้งถึงเรื่องของเกี่ยวกับศาสนาพุทธจริงๆแล้วก็เป็นคนดีหมดแหละตำรวจ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในส่วนที่ part ไม่ดีเราก็โอเคเราก็มองใน part ดีเขาบอกว่าปลาเน่าตัวเดียวอย่าให้เน่าหมดนะ
ค่ะ
ไม่งั้นคนจะมองตำรวจไปในทางที่ไม่ดี
ครับ
ใช
เป็นกำลังใจขอเป็นกำลังใจให้ดิฉันไม่ได้ซึ้งนะขอเป็นกำลังใจ
่ ค่ะ
คุณมีอะไรจะถามคุณตำรวจบ้างอ่ะมีไหมหรือว่าถามหมดแล้ว
ค่ะก็เห็นใจอะนะคะ
ครับ
อ่า
ทางกับทางตำรวจอะค่ะก็คือแบบ
ครับ
หนึ่งก็คือทำงานเสี่ยงนะคะไม่ใช่ไม่เสี่ยงนะคะ
ถูกต้องเสียง
อืม
คุณพี่นชการ
นี้จริง
ค่ะ
เสี่ยงค่ะแล้วก็
เสี่ยง
คือเห็นใจกับการแบบประชาชนที่แบบไว้มาคิดแบบว่า ว่าเอารัดเอาเปรียบกับประชาชนนะคะจริงๆแล้วเขาไม่เข้าใจมากกว่าตรงนี้นะคะ
อืม อ่า อืม นะก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันอ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ท่านเนี่ยค่ะฝากถึงอะไรถึงคุณผู้ชมคนที่อยู่ทางบ้านบางคนที่ท้อแท้ท้อถอยกับชีวิตเนี่ยค่ะ
ครับก็อยากจะฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ได้มีโอกาสอยากจะให้จะเป็นท้อแท้หรือท้อถอยอะไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้
อืม ค่ะ
มาดูใจตัวเองมาทำสมาธินะครับมาเรียนครูสมาธินะฮะก็สามารถที่ว่าดูใจตนเองพอดูใจตนเองเนี่ยเราจะเกิด บริกรรมพุทโธเนี่ยจะเกิดสติขึ้นมาด้วยความไม่ประมาทนะฮะจะเกิดนี้แล้วก็พอดูใจแล้วเนี่ยเราจะเกิด ความสุขสบายตรงนี้นะครับแล้วก็สมาธิเนี่ยสามารถรักษาโรคได้ด้วย
อืม
ทำให้จิตใจเนี่ยผ่องใสหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มแจ่มใสนะบางทีแล้วก็พอเราแผ่เมตตาไปเนี่ย มันก็คือการนั่งสมาธิไปแล้วเนี่ยมันเป็นการสะสมพลังจิต
อืมค่ะ
นั่งสมาธิเนี่ยคือการสะสมพลังจิตเป็นจุดประสงค์ของสมาธิคือการสะสมพลังจิตพลังจิตเนี่ย จะทำได้เริ่มจากบริกรรมบริกรรมด้วยอะไรก็ได้จะเป็นพุทโธหรือสัมมาอรหังหรือจะเป็นยุบหนอพองหนอหรืออะไรก็ได้ครับแล้วแต่ท่านสะดวกหรือท่านนับถือสิ่งไหนท่านสามารถบริกรรมได้บริกรรมไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดความเป็นหนึ่งอารมณ์เป็นหนึ่งนะฮะแล้วก็เกิดความสุขสบายตรงนี้แหละจะช่วยให้เราเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่ามีทั้งเมตตามีสามัคคีและให้อภัยจะอยู่ในนี้วงจรนี้หมดแล้วก็อยู่ในเป็นวิถีชีวิตใหม่เป็นวิถีชีวิตใหม่ที่เราสามารถที่จะ ก้าวหน้าพัฒนาสมาธิให้เราเนี่ยมีความเป็นจากสมถะแล้วเนี่ยไปสู่วิปัสสนาต่อไปในอนาคตได้ครับ
ค่ะ ถือว่า cover นะ
ค่ะ
สุดท้ายแล้วท้ายที่สุดก็ต้องกลับมา สู่หลักพระพุทธศาสนาการเรียนธรรมะการศึกษาธรรมะการปฏิบัติธรรมะนะคะคุณ
ค่ะ
สมาธินี่แหละที่สามารถทำให้ชีวิตเรามีความสุขแล้วก็สามารถรักษาโรคได้
ใช่
นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพลตำรวจตรีดรกิจพินิจอุสาโหนะคะตำแหน่งผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพขอบพระคุณมากๆค่ะ
สาธุครับสาธุครับขอบคุณมากครับ
ที่เสียสละเวลามีค่ามาให้เรานะเป็นคุณประโยชน์มากๆเลยในเรื่องของบุญบอกต่อบอกต่อบอกต่อและสานต่อในเรื่องของหลักพระพุทธศาสนาคุณผู้ชมอาทิตย์หน้าจะเป็นเกสท่านใดไม่อยากให้พลาดเลยนะอาทิตย์นี้มีเทคนิคในเรื่องของการเรียนการเกี่ยวกับทำสมาธิประสบความสำเร็จอาทิตย์หน้านี่ไม่อยากให้พลาดเลยเดี๋ยวเราทั้ง3คนต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณที่ติดตามชมค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับสวัสดีครับ